สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณตีห้ากว่าๆ แต่ก็สว่างแล้ว พาเด็กๆออกมา ทำธุระส่วนตัว รีแลกซ์ร่างกาย ตอนเช้าๆนะครับ โมโม่ โมโม่ ไปละ พี่พี่จีพี่แผน ไอติม ไอติมน้อยหอยสังก็ออกมา เด็กหญิงโมโม่กำลังวิ่ง สำรวจพื้นที่ ยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่ โน่น พี่จี นักสำรวจ น่าจะไปทำธุระ ส่วนตัวจริงๆด้วย <laughs> ขาวกลมกลืนกับกำแพงไปเลย ไอติม มาทางนี้ค่ะ วิ่งกุลูกุลูกุลูมา มาทางนี้เร็ว ไปไหนมาคะ ไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านนะ เข้าบ้านนะ ไปละ <laughs> นี่นักสำรวจ หนุนมาละ เมื่อวานมีเหตุการณ์ <laughs> ระทึก กัดกันกับโอเลี้ยงอีกแล้ว เป็นแผลที่ขารอบนี้ไม่ได้กัดกันนาน แยกออกทัน พี่จีจะเจ็บขา เป็นแผลที่ขานิดนึง โดนกัด ช่วงนี้พี่ๆจร ติดสัตว์นะครับ โมโม่ ไปแล้วนะคะ พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้า เช้าเช้าพี่จี ไปเร็วเข้าบ้านไป เสร็จหรือยัง วิ่งอีกหน่อยไป จะได้ผอมๆไป